สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2565 มีดวงดาวที่โคจรย้ายราศีหลายๆดวงเลยนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในเดือนเมษายนปี 65 นี้นะคะมีดวงดาวโคจรหลายๆดวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเงินของท่านดาวที่เกี่ยวกับการงานของท่านนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีและก็ที่สำคัญนะคะมีดาวพระพฤหัสค่ะโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพสุภะและก็มีดาวเกตมาโคจรเสริมด้วยนะคะและชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะ ในอันดับแรกเลยนะคะก็จะมาขอพยากรณ์ในเรื่องการเงินของท่านตรงจุดนี้นะคะพบการเงินมีดาวพระอาทิตย์ค่ะเป็นดาวประจำเรือนในเดือนเมษายนในวันที่14นั้นดาวการเงินของท่านโคจรไปอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งมหาอุดการเงินของท่านนะคะเด่นดีมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะพอเดือนเมษายนนี้นะคะท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนท่านมีเกณฑ์จะได้เงินพิเศษโบนัสอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ได้เงินจำนวนมากพอสมควรค่ะดาวการเงินของท่านยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีอีกถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะและในเดือนเมษายนนี้ท่านผู้ชมนะคะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ในเมื่อการเงินนะคะมีความเด่นดีเช่นนี้เราก็มาดูในเรื่องการงานของท่านเลยช่วงก่อนวันที่7เมษายนนะคะการงานของท่านมีตำแหน่งมหาอุดก็แสดงว่าท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะคะธุรกิจนั้นก็ประสบความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามนะคะในวันที่7เมษายนดาวการงานก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่ตรงจุดนี้นะคะก็ไม่ได้หมายความว่ามีความเสียหายอะไรนะคะบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแผนก หรือบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการงานไปต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะเรามาดูในภพการงานของท่านนะคะมีดวงดาวโคจรอยู่ถึง5ดวงเลย โดยเฉพาะนะคะดาวพระราหูดวงนี้เข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นะคะแล้วอยู่ตรงนี้ถึงประมาณ1ปีครึ่งเมื่อดาวพระราหูเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางท่านนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงบริษัทบางท่านอาจจะ เปลี่ยนแปลงโต๊ะทำงานที่ทำงานอะไรทำนองนี้นะคะอาจจะเอาเทคโนโลยีต่างๆหรือมีการพัฒนา ในองค์กรต่างๆของท่านอย่างนี้ก็เป็นไปได้ และจะเห็นได้ว่านะคะมีดวงดาวมากดวงนะคะอยู่ในภพการงานการงานของท่านนะคะค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยบางท่านก็อาจจะเอางานเก่าๆปัญหาเก่าๆเข้ามาสะสางในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในเมื่อการงานเยอะการงานมากมายเช่นนี้นะคะก็นำมาซึ่งผลในเรื่องของการเงินให้ท่านนะคะเอื้ออำนวยให้ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในภพการงานนะคะมีดาวพระพุธค่ะซึ่งในวันที่4เมษายนเขาก็จะโคจรนะคะเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านเมื่อดาวพระพุธนะคะอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหูเช่นนี้ก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะอาจจะมีการนะคะกระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดกระทบกระทั่งในเรื่องของความนึกคิดนะคะกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือเพื่อนในที่ทำงานนั่นเองค่ะ ใจเย็นๆแล้วก็ขอให้มีสตินะคะจะพูดอะไรก็ต้องให้ระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ ในเรื่องการงานนั้นนะคะเราก็มาดูตรงจุดดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงภพอริของท่านและอีกภพหนึ่งหมายถึงสุภะ และดาวพระพฤหัสดวงนี้ในวันที่ 8 เมษายนเขาก็จะโคจรนะคะเข้าไปอยู่ในภพสุภะของท่านถ้าลงนึกย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณเดือนมีนาคมปี 64 จนถึงวันที่ 7 เมษายนปี 65 นั้นดาวพระพฤหัสของท่านนะคะอยู่ในเรือนมรณะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้โทษผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่เห็นในความสามารถของท่านไม่ได้ช่วยผลักดันในเรื่องการงานของท่านเลยแต่หลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะเช่นนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูกับท่านนะคะเคยไม่ชอบท่านเคยไม่มั่นใจในตัวท่านนะคะ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือและก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความสามารถของท่านในความทุ่มเทในเรื่องการงานของท่านแล้วนะคะและหลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนะคะและจะทำให้การงานของท่านมีความรุ่งโรจน์ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะภพอริโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้นะคะก็อาจจะมีความหมายนะคะถ้าท่านใดนะคะเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ผ่านมาในช่วงหลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปนะคะท่านก็จะมีเกณฑ์การรักษาผลการรักษาก็จะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็ในเรื่องของความรักความผูกพันตรงจุดนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนของภพคู่ครองเขาโคจรมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 แล้วนะคะและอยู่ตรงนี้ยาวไปเลยนะคะจนถึงต้นปี 66 ตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งที่ดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้นะคะก็หมายความว่าถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองของท่านนะคะก็จะมีความมั่นคงในชีวิต หรือถ้าท่านใดนะคะที่ยังโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านเช่นเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ในเมื่อดาวพระเสาร์เข้ามาเล็งรักท่านเช่นนี้นะคะถึงจะ มีคู่ครองอยู่แล้วหรือไม่มีคู่ครองนะคะเป็นโสดอยู่ก็จะมีความรู้สึกว่าทุกข์ไม่ค่อยมีความสบายใจหรือมีความเครียดในเรื่องของเพศตรงกันข้ามหรือมีความเครียดในเรื่องของความรักความผูกพันนั่นเองแต่หลังจากวันที่7 เมษายนดาวพระอังคารดวงนี้นะคะโคจรออกจากภพคู่ครองของท่านไปนะคะก็ทำให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมสักเล็กน้อยแต่ความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกผะอืดผะอมความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขตรงนี้นะคะก็ยังมีอยู่นะคะแต่อาจจะลดน้อยลงไปนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมเชื่อไหมคะถ้าท่านผู้ชมสามารถนะคะผ่านจุดวิกฤตตรงนี้ไปได้หลังจากปี66เป็นต้นไป ท่านก็จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนจิราจะยกตัวอย่างให้ท่านได้มองเห็นภาพพจน์นะคะว่าบางท่านนะคะที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์จะได้คนที่เข้ามาในชีวิตถูกไหมคะแต่คนที่เข้ามานะคะอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยจะพอใจเพราะคนที่เข้ามามักจะไม่สวยไม่หล่อนั่นเองแต่ถ้าเขามีสิ่งอื่นที่ดีคือชีวิตความเป็นอยู่ของเขามั่นคงการงานมั่นคงการเงินมั่นคงนะคะถ้าท่านสามารถรับตรงจุดนี้ได้หรือสามารถผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะคะชีวิตของท่านก็จะมีความสุขนะคะเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยแน่นอนเลยนะคะเขามีตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพระเสาร์ย่อมทำให้เราเกิดโทษทุกข์แต่ถ้าเรานะคะสามารถปล่อยวางและมองทุกอย่างให้เป็นเหตุเป็นผลตรงจุดนี้ถ้าเราผ่านไปได้ชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนเมษายนปี65นี้ในเรื่องการเงินการงานของท่านนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะการงานอาจจะมีเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยในช่วงระยะเวลานี้แต่นำมาซึ่งการเงินให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนแก่ท่านแล้วนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ